Keyword คือคำว่าอุทานฮะในการที่เราจะอุทานอุทานอย่างหนึ่งออกมา ไม่ว่าจะอุทานอะไรออกมาไลอ่าไม่เราไม่พูดโอเคไหมทุกคนรู้ในใจว่าครูจะอุทานอะไรโอเคไหมฮะ นะฮะมีมากมายนะฮะ
อยากเจอกันบ่อยๆ ติวสนุกได้สาระและความรู้ search เลย MU TUTOR อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ ไลค์และแชร์ให้เราด้วยเนาะ
เอาละต่อมาข้อ 4 ค่ะ นะฮะข้อ 4 ละเอียดขึ้นไปกว่าเดิมอีกค่ะ exclamation statement โครงสร้างประโยคอุทานลูก Keyword คือคำว่าอุทานฮะในการที่เราจะอุทานอุทานอย่างหนึ่งออกมา ไม่ว่าจะอุทานอะไรออกมาไลอ่าไม่เราไม่พูดโอเคไหมทุกคนรู้ในใจว่าครูจะอุทานอะไรโอเคไหมฮะ นะฮะมีมากมายนะฮะอุ้ยไว้ตายแล้วโอเคไหม อ่ะฟังฟังฟัง มันไม่ได้แค่อุทานนะ ข้อนี้ มันเป็นประโยคอุทาน พอมันเป็นประโยคปุ๊บมันมีโครงสร้างไวยากรณ์ใช่ไหมนะครับมันมีโครงสร้างไวยากรณ์โดยการใช้คำว่า here กับ there here กับ there เพื่อเป็นการบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอยู่ โอเคไหมคะจำโครงสร้างค่ะ มี2ฟอร์ม here comes กับ there subject go here come กับ there subject go จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นโครงสร้างที่เป็น here บวก come ตามด้วย subject เห็นไหม นี่คือประโยคอุทาน here come บวก subject ถ้าประธานข้างหลังตรงนี้เด็กๆ ประธานข้างหลังตรงนี้เป็นเอกพจน์ come จะต้องเติมอะไร เติม s แต่ถ้าเป็นพหูพจน์เติมไหมไม่เติม โอเคไหมแต่ถ้าเป็น there โครงสร้าง there จะเป็น there บวก subject ตามด้วย go ค่ะ โอเคไหมนี่คือโครงสร้างที่หนูต้องจำค่ะ here come subject there subject go เตรียมตัวท่อง 1 2 3 here come subject there subject go นั่นเอง โอเคไหมคะ นี่คือโครงสร้างลูก เพราะฉะนั้นค่ะ ไอ้ verb ตรงเนี้ย เด็กๆดูนะลูกนะ ไอ้ verb ตรงเนี้ยนะคะมันจะอยู่ในรูปของ verb ช่องที่ 1 เสมอเลย เพราะว่าเวลาเราอุทานเราอุทานในปัจจุบัน โอเคไหมฮะ เราไม่เคยอยู่ๆว่าทำไมฮะ อุทานไว้ทิ้งไว้แล้วในอดีต แล้วค่อยมาดังตอนปัจจุบันอย่างเงี้ยได้ไหมฮะ อยู่อยู่ว่าแบบในอดีตบอกว่า3วันที่ตะโกนว่าไอ้บ้า แต่ยังไม่ดังออกมานะ ผ่านไป3วันจุดตรงนั้นจะได้ยินเขาว่าไอ้บ้าขึ้นมา อันนี้มันไม่ได้ ในการที่เราอุทานเนี่ย เราต้องอุทานณเวลาตอนนั้น ดูเส้นเวลาอีกรอบ อุทานตอนไหน อุทานที่จุดที่เราเรียกว่าอะไรคะ now เห็นไหมแปลว่าเกิดขึ้นในปัจจุบันนั่นเอง โอเคไหมลูกดูตัวอย่างค่ะ นะคะ Here come Mrs. Roberts Here come Sunny นั่นแปลว่าอะไรลูก Here come แปลว่าอะไรคะ นั่นไง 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 มาแล้ว นะฮะ There he goes นะฮะหรือว่า there the bus stops นะฮะโอเคไหมฮะเด็กๆคะ there he go there there subject go เนี่ยจะแปลว่าแบบทำไมคะ ใช่เลย ประมาณนั้นแหละแบบใช่ถูกต้องอะไรประมาณนี้นั่นเลยนะหรือว่าแบบบางทีเราเล่นเกมหรือว่าแบบตอบคำถามถูกก็ตะโกนว่า there you go there you go เห็นไหมฮะแบบนี้ก็ได้โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆก็จะเห็นว่า มันมีโครงสร้างนะคะ comes comes go แล้วก็ stop ตรงนี้ ซึ่งทั้งหมดตรงนี้เป็น verb ช่องที่เท่าไหร่หมดเลยคะ verb ช่องที่ 1 ทั้งหมดเลยนั่นเอง โอเคปะนะคะนี่คือโครงสร้างอุทานนั่นเองนะคะ โอเคนะ